นักเรียนทำมือ นักเรียนระวัง
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี ผู้ปกครองนะครับสวัสดีเด็กๆนะครับวันนี้นะครับกิจกรรมของเรานะครับเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับมาเจอกับคุณครูทศนะครับแล้วก็คุณครูยานะครับเดี๋ยววันนี้มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะครับ ก่อนเล่นเดี๋ยวเรามารู้พวกกติกากันก่อนนะครับว่าเราจะเล่นกันยังไงเดี๋ยวผ่านทางระบบออนไลน์นี่แหละนะครับ
ใช่ เราจะเล่นกันผ่านระบบออนไลน์นี้เลยนะคะ
อ่าสมาชิกของเรามีใครมั่งเดี๋ยวให้รายงานตัวทีละคนแล้วกัน
อ่าใช่
นะครับ
ใช่
อ้าวเริ่มจากคนแรกเลย อ่าเสื้อเหลืองก่อนเลยอ้าว
ต้องร้องเพลงต้องให้คุณยาร้องเพลงไหม ต้องไหม ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักคุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมาพี่เจมส์มาหรือเปล่า
ยืน ครับ
พี่เจมส์มาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
เย้
ชื่อชื่อ
เด็กชาย
ชื่อ เด็กชาย
เอ๊ะมันไม่ได้
อ่าเก่งม้ากเก่งมากเอาคนต่อไป
เย เยี่ย มอ่าคนต่อไป
ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักคุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องโอมมาหรือเปล่า น้องโอมมาหรือเปล่า ถ้ามาส่งเสียงเร็วไว อ่ามาไหม ชื่อค่ะชื่อ
เด็กชาย
ค่ะ
เด็กชายธนพัฒน์สุขเอี่ยม
อ่าเก่งมากธนพัฒน์สุขเอี่ยมค่ะ
เย้ คนต่อไป
ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักคุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องเอกมาหรือเปล่า น้องเอกมาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
น้องเอก
มาไหมคะ
มา
มาไหม รายงานตัวด้วยค่ะชื่อจริงว่าอะไรเอ่ยเด็กชาย
เด็กชาย
เด็กชายธนพัฒน์จุ้ยมี
เย
อ่าธนพัฒน์
้ คนต่อไป
อ้าว ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักคุณถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องมอสมาหรือเปล่า น้องมอสมาหรือเปล่า ถ้ามาส่งเสียงเร็วไว มาไหมคะ
น้องมอสมาไหมมา อ้าว
รายงานตัวหมอรายงานตัวก่อนเด็กชาย
อ้าว
เปิดไมค์เลยค่ะ
อ่า
เด็กชายอะไรคะเปิดไมค์เลยค่ะแม่
อ้าว
เด็กชาย
อ่าครับบอกครูก่อน
เด็กชายนพดลครับ
เอ๊ะ
เออ
มอสก็มาอ้าวต่อไป อ้าวชูมือกันหน่อยน้องเอ็ม
ชูมือนะคะชูมือนะอ้าวชื่อของเธอฉันไม่รู้จักคุณครูทำทักนัก ของเธอ ไม่ได้ อะไรขอให้บอกมา ก้อนอิฐมาหรือเปล่าก้อนอิฐ
ก้อนอิฐ มาไหม
มาหรือเปล่า ถ้ามายกมือเร็ว
เย้ ก้อนอิฐ เย
ทำเวลา
้ วันนี้นักเรียนของเราเยอะมากนะครับมาทั้งหมดห้าคนเย
พอดี้เกมพอดีเกม
ใช่พอดีเลยนะครับสำหรับเกมวันนี้สนุกมากเพราะนั้นเดี๋ยวต้องตั้งใจฟังกฎกติกานะครับจากคุณครูยาแล้วเดี๋ยว จะมาเล่นกันนะครับเกมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณยาคุณยาได้อธิบายดีกว่า ครับ
เกมนี้นะคะคุณยายจะมีคะแนนหนึ่งร้อยสองร้อยคะแนนสามร้อยคะแนนแล้วก็ สี่ร้อยคะแนนแล้วก็ห้าร้อยคะแนนค่ะ
อ่า
จะแบ่งเป็น กลุ่มหนึ่ง คุณยายจะบอกว่าใครอยู่กลุ่มไหนเพราะมันพิมพ์อย่างนี้ไม่ได้
อ่า
ยายจะแก้ให้เลยว่าเจมส์อย่างเงี้ย
ครับเดี๋ยวจะแบ่งเป็นห้าคนห้ากลุ่มนะครับ
แบ่งเป็นกลุ่มละคนอ่ะ
อ่าคนละ คนละแถวคนละนั่นเลย
อ่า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 คนละแถวคนละแถว
ครับ แล้วยังไงต่อครับครูยา
ก็ให้นักเรียนเลือกแผ่นป้าย
ใช่ให้นักเรียนเลือกแผ่นป้ายนะครับ
นี่เลยนี่เลย
อ่าในป้ายในป้ายก็จะมี
แบบนี้เลย เห็นป้ายไหม
หนึ่งร้อยคะแนน อ่าในป้ายมีหนึ่งร้อยคะแนน เดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนชื่อให้ก่อนนะครับ
อ่า
อ้าวคนแรกคือเจมส์ เจ
เจมส์จะอยู่คนแรกนะคะเป็นชื่อหนึ่ง
มส์ เจมส์เนี่ยอ้าวคนที่สองคือ
คนที่สองคือโอม
โอม
จะอยู่แถวสอง
อ้าว แล้ว
จาก
คนที่สามน้องเอ
แถวสามนะ
คนที่สี่มอส คนที่ห้าก้อนอิฐอ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปลี่ยนชื่อได้ไหม
ตรงนี้เขียนไม่ได้
อ่า นะครับเดี๋ยวขั้นตอนการเล่นเดี๋ยวครูยาอธิบายครับ
อ่าก็คือ จะคุณยายจะให้เจมเลือกว่าเจมจะเอาคะแนนหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยหรือห้าร้อยเจมเลือกเดี๋ยวคุณยายจะเปิดแผ่นป้ายเจมเอาคะแนนเท่าไหร่คะ
ครับ ใช่ เดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวถ้าเจมเลือก
และอ่า
เลือกคะแนนปั๊บถ้าเจมตอบถูกก็จะได้
ใช่จะได้
ถ้าเจมเลือกห้าร้อยคะแนนก็จะได้ห้าร้อยคะแนน ถ้าตอบผิดก็ลบห้าร้อยคะแนนนะครับพอเปิดไปปั๊บเจมก็จะเจอคำถามนะครับถาม
ติดลบ
เรื่องที่เจม
เคยเรียนมาแล้วก็เจมส่วนใหญ่เจมจะเคยเรียนมาแล้วนะคะ
รู้บ้างไม่รู้บ้างอ่า ใช่เคยเรียนมาแล้วด้วยนะครับ ค่ะลักษณะการเล่นเหมือนกันเลยนะครับจะไล่ไปทีละคนนะครับจะเริ่มจากคนที่หนึ่งคือเจมส์นะครับคนที่สองน้องโอมคนที่สามน้องเอกนะครับคนที่สี่น้องมอสแล้วก็คนที่ห้าน้องก้อนอิฐแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะได้คะแนนมากที่สุดนะ
ใช่ แล้วก็ครูยาจะมีรางวัลให้
ใช่มีรางวัลเป็นรางวัลใหญ่มากนะคนที่ได้คะแนนเยอะสุดก็จะได้รางวัลใหญ่ไปเลย แต่ที่สำคัญต้องตอบให้ถูกด้วยนะครับถ้าตอบผิดติดลบนะ
ใช่
เราก็ต้องเจอกัน
อ่ะ อ้าวเดี๋ยวก่อนนักเรียนเข้าใจหรือยังครับอย่างแรกคือเลือกเลือกว่าจะเอากี่คะแนน
เลือกเลือก เลือกแผ่นป้ายคะแนนเจมเลือกมาเลยว่าเจมจะเอา
อ่า
คะแนน เปิดไมค์พูดเลยค่ะ
อ้าวเริ่มคนแรกน้องเจมส์
เจมกดที่หน้าจอเจมเจมบอกพี่ยาเดี๋ยวพี่ยากดให้
น้องเจมส์นะครับเลือกคำถามนะครับที่กี่คะแนนครับหนึ่งร้อย
เจม
สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยหรือว่าห้าร้อยครับ
สี่ร้อย
หนึ่งร้อย
เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยอ้าวคำถามหนึ่งร้อยคะแนนครับ
ร้อย อ้าว
คำถามถามว่า ต่อจากเลขหนึ่งคือเลขอะไร
เอาเอา
อ่าน้องเจมส์ครับ เลขอะไรฮะ
สอง
สอง
อ่า
สองเป็นคำตอบที่ สองเป็นคำตอบที่ ถ
ถูกู
กต้อง น้องเจมส์รับไปก่อนครับ หนึ่งร้อยคะแนน นะ คนต่อไปน้องโอม
โอม
น้องโอมเลือก หนึ่งร้อยคะแนนสองร้อยคะแนนสามร้อยคะแนนสี่ร้อยคะแนนหรือว่าห้าร้อยคะแนนครับ
ความยากตามคะแนนใช่ไหม
อ่าใช่ครับ กี่ร้อยครับ
สองร้อย
สองร้อยอ้าวคำถามสองร้อยถามว่า พยัญชนะไทย ตัวใด
ตาโต
ตาโต ตัวอะไรตาโต
พอนก
หอนกฮูกอ้าวมาดูคำตอบหอนกฮูกตาโตถูกต้อง ตอนนี้น้องโอมได้สองร้อยคะแนนนำพี่เจมไปแล้วนะครับเอาคนต่อไปน้องเอกนะครับ
อ้าว เจฟโอมนำเป็นหนึ่งร้อยคะแนนแล้วนะ
อ้าวน้องเอกน้องเอกเลือกเลยจะเอาคะแนนกี่คะแนนครับน้องเอก
ร้อย
เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งร้อยคะแนน
หนึ่งร้อยคะแนนมาดูครับคำถามครับ คำถามหนึ่งร้อยคะแนนถามว่า
ต่อจากเลข
เลขต่อจากเลขแปดคือเลขอะไร
เก้า
เลขเก้ามาดูกันครับคำตอบคือเก้าถูกต้องรับไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน อ้าว ต่อไปเป็นตาของน้องมอสอ้าวน้องมอสครับ
น้องมอส
มาดู
เลือกหน่อยว่าเอากี่ร้อย
มันครับไม่เลย
น้องมอสกี่ร้อยครับ
หนึ่งร้อยบอกคุณดิ
หนึ่งร้อยครับ
เอาหนึ่งร้อยมาดูคำถามครับ อ้าว
ดูดิ
เลขที่ต่อจากเลขหกคือเลขอะไรครับน้องมอส
เลขเจ็ดครับ เจ็ดครับนะบอก
เลขเจ็ด
ครับ
เลขเจ็ดครับ
มาดูคำตอบถูกหรือเปล่า ถูกต้อง
เอก่อนยี่
รับไปอีกหนึ่งร้อยคะแนนต่อไปครับน้องก้อนอิฐ
ก้อนอิฐนี่แหละ
ก้อนอิฐได้ยินไหม
ก้อนอิฐปิดจอไปแล้ว
ก้อนอิฐปิดจอไปแล้ว อ่าอ้าวข้ามวนมาที่
ไม่เป็นไรวนมาหาเจมส์ เจมส์
วนมาที่คนน้องเจมส์นะครับ
น้องเจมส์
น้องเจมส์เลือกตอนนี้เหลือสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อยครับน้องเจมส์เลือก
เลือกกี่ร้อยคะ
อ้าวคำถามสองร้อยคะแนนถามว่า พยัญชนะไทยตัวใดอดทน
อ๋อ
อ่าน้องเจมส์ครับตัวอะไรที่มันอดทนครับพยัญชนะไทย
เอา เอาทวนคำถามอีกครั้งที่ครับคุณโค้ช
พยัญชนะไทยตัวใดอดทน น้องเจมส์ครับ อ้าวน้องเจมส์
ช่วย ช่วยช่วยเอาต่อไปได้
น้องเจมส์ครับพยัญชนะไทยตัวใดอดทนครับ
ยอมซะดีๆเจมส์
พลทหาร
นี่
ทอทหารเอามาดูคำตอบกันครับทอทหาร ทอทหารอดทนถูกต้องรับไปเลยสองร้อยคะแนน ตอนนี้น้องเจมส์สามร้อยแล้วนะครับเอ้ามาดู น้องโอมน้องโอมครับ
โอมโอม
ตอนนี้น้องโอมเหลือหนึ่งร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย
อ่า
เลือก เลือกคำถามกี่ร้อยคะแนนดี
ผมไม่กี่ร้อย
เอาพี่ร้อย
เท่าไหร่นะฮะ
สองร้อย
สองสองร้อยเลือกไปแล้วเหลือหนึ่งร้อย สามร้อย สี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อยครับ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเอามาดูคำถามหนึ่งร้อย เลขต่อจากเลขสี่คือเลขอะไรครับ สี่แล้ว
ห้า ห้า
ห้ามาดูคำถามเอ้ยเฉลยครับ
ตอบ
ห้าถูกต้องรับไปอีกหนึ่งร้อยคะแนน
อ๋อเท่ากับเจมส์แล้ว
ตอนนี้คะแนนโอมกับเจมเท่ากันที่สามร้อยคะแนนแล้วนะครับเอ้ามาดูน้องเอก
ก็เห็น
สองร้อยค่ะ
น้องเอกเลือกสองร้อยนะครับอ้าว
สามร้อยก็ได้
พยัญชนะไทยตัวใดตาโต
ตากลม
ตากลมอ้าวโทษทีพยัญชนะตัวใดตากลมครับ ตัวอะไรครับ
ปอปลา ปอปลา
ปอปลาเอ้ามาดูปอปลาหรือเปล่า ปอปลาตากลมรับไปอีกหนึ่งสองร้อยคะแนนตอนนี้เท่ากันหมดเลยนะครับ
ตอนนี้คะแนนเท่ากันหมดแล้วนะคะ
อ้าวคนต่อไปน้องมอสครับ
มอสมอส
น้องมอสเหลือสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อยครับ
มอสเอาเลขอะไรเอ่ย มอส
อ่าหมอบอกว่า
มอที่สามร้อยครับ
น้องมอสเลือกมาที่สามร้อยอยากจะชนะเพื่อนแล้วอ้าวมาดู
อืม
คำถามสามร้อยถามว่าวันจันทร์สีอะไรครับมอส
สีเหลือง
ตอบ
สีเหลืองครับ
สีเหลือง
อ้าวน้องมอสตอบมาวันจันทร์สีเหลืองหรือเปล่า
ครับ
วันจันทร์สีเหลืองรับไปเลยสามร้อยคะแนนน้องมอส
เออ
แซงเพื่อนไปแล้วนะครับน้องมอสสี่ร้อยแล้ว
เอาหน้าคุณครูเลย
ต่อไปดูซิดูซิ
ต่อไปเอา เอาต้องวนกลับมาที่
เจมส์
น้องเจมอีกแล้วครับ
พอก็อีก
ตอนนี้ก้อนอิฐสัญญาณเสียงอาจจะไม่ไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับอ้าวมาถึงน้องเจมส์นะครับตอนนี้เหลือสามร้อย
ใช่ เจมส์
สี่ร้อย ห้าร้อยครับ เลือก
เอา สี่ร้อย
โอ้โหโอ้โหใจกล้ามากเลือกสี่ร้อยคำถามสี่ร้อยคือ
เจมส์สู้
สัตว์อะไรได้ชื่อว่าเป็นเจ้าป่าโอ้โหเจ้าป่าตัวอะไรดี ตัวอะไรเป็นเจ้าป่า
ช้าง
ฮะ ตัวอะไรเป็นเจ้าป่าครับ
ตัวอะไรคะ ตัวอะไรเป็นเจ้าป่า
เสือ
เสืออ้าว
ดูเฉลย
มาดูเฉลยเสือใช่เจ้าป่าไหม มาดูเฉลยครับเจ้าป่าคือสิงโต โอ้ไม่น้องเจมส์ น้องเจมส์เป็นไง
อ้าวรวยแล้วติดลบแล้วเจม
ติดลบหนึ่งร้อย สิงโตนะครับคือเจ้าป่านะครับ อ้าวแสดงว่าคำถามสี่ร้อยเนี่ยโอ้โห
ยากยากแล้วยากแล้ว
โหดเลยโหดเลยอ้าวตอนนี้น้องเจมส์ลบหนึ่งร้อยนะครับน้องโอมยังบวกอยู่ที่สามร้อย อ้าวน้องโอมเลือกเลย เอากี่ร้อยดีเอาชนะไปเลย
สามร้อย
สามร้อยอ้าวสามร้อยมาดูครับ
ร้อยดูสิสามร้อยอะไร
สามร้อยถามว่าวันเสาร์สีอะไร
อ้าววันเสาร์
สีม่วงไปดูคำตอบครับ วันเสาร์สีม่วงถูกต้องเย้ ตอนนี้
โอ้ย
น้องโอมหกร้อยไปแล้วนำไปแล้วนำไปแล้ว อ้าวมาดูน้องเอกต่อเลยน้องเอกนะครับดูซิว่าจะแซงน้องโอมได้หรือเปล่านะครับ อ้าวน้องเอกครับตอนนี้น้องเอกเหลือคะแนนที่จะเลือกได้คือสามร้อย สี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อยครับ
สี่ร้อย อ่ะเอกเลือก
สามร้อยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สามร้อย
สามร้อยอ้าวสามร้อยมาดูกันครับว่า
ดูคำถาม
คำถามสามร้อยของน้องเอกคืออะไร วันอังคารสีอะไร วันอังคารสีอะไรครับ
สีชมพู
ชมพู
สีชมพูไปดูคำตอบ วันอังคารสีชมพูเย้ โอ้โหตอนนี้น้องโอมกับน้องเอกนะครับคะแนนเท่ากันอยู่ที่หกร้อยเอ้ามาดูน้องมอสน้องมอส
หกร้อยเท่ากันแล้ว มอส
น้องมอสเหลือสองร้อย สี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อยครับ
มอสเลือก
น้องมอสเลือก
เลือกสี่ร้อยครับ
กี่ร้อยนะครับ
ครับ
เลือกกี่ร้อย มอสเลือกกี่ร้อยนะคะ
ครับพอก่อนครับก่อน
มอสเลือกกี่ร้อย
สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยโอ้โหน้องมอสโอ้โหเอามาดูคำถามของน้องมอสสัตว์อะไรมักจะห้อยโหนชอบกินกล้วย
เอา
ชอบกินกล้วย
ลิงครับ ลิงครับ
ตัวอะไรนะครับ
ลิงครับ
ลิงเอามาดูดิใช่ไหม ถูกต้องโอ้โหมาดูคะแนนน้องมอสโอ้โหนำเลยแปดร้อย โอ้โหน้องมอสดีใจใหญ่เลยแปดร้อยได้แปดร้อย
เอาละ
อ้าวกลับมาที่น้องเจมส์นะครับตอนนี้น้องเจมส์ลบอยู่หนึ่งร้อย จะกู้สถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่าตอนนี้น้องเจมส์เหลือสามร้อยกับห้าร้อยครับ น้องเจมส์เลือกคำถามเท่าไหร่
สามร้อยครับ
กี่ร้อยเจ
สามร้อยครับ
สามร้อยเอ้าไปดูกันสามร้อย วันพุธสีอะไร
เขียว
สีเขียวอ้าวมาดูวันพุธสีเขียว ถูกต้อง วันพุธสีเขียวตอนนี้คะแนนตามมาแล้วขึ้นมาเป็นสองร้อยแล้ว เว้ยน้องเจมส์ น้องเจมส์ เอ้าตอนนี้น้องโอมนะครับหกร้อยมาดูที่ว่า
เอกหกร้อยมอสแปดร้อย
โอ้โหน้องมอสนำอยู่นะครับอ้าวน้องโอมเหลือคำถามสี่ร้อยกับห้าร้อยครับเลือกเลยครับ
กี่ร้อย
ห้าร้อย
โอ้โห เปิดหน้าสู้กันที่ห้าร้อยไปเลยเอ้า
เอาโอม
ตายแล้วยุ่งแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหมี แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ้าวห้าร้อยห้าร้อยคำถามห้าร้อยปั๊บถามว่า
เงินครับ
สีส้มภาษาอังกฤษคืออะไรสีส้ม
ออแลนด์
โอ้โห เอาไปดูไปดูคำตอบไปดูคำตอบ Orange ถูกต้องรับไปอีกน้องโอมรับไปอีก โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยคะแนนแล้ว โอ้โหสุดยอดครับ เอ้ามาที่น้องเอกนะครับเหลือคำถามสี่ร้อยกับห้าร้อยนะครับ เลือกอะไรครับน้องเอก
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยอ้าวค่อยๆไป
ค่อยๆค่อยๆ
อ้าว
เด็ก
สัตว์อะไรชอบกินแครอทเอาละเอก
ตัวอะไรชอบกินแครอทคะ
สัตว์อะไรชอบกินแครอทครับ
กระต่าย
ตายดู
กระต่าย
ดูสิ
ดูเฉลยสิ
เต็มแนบกระต่ายถูกอ้าวรับไปเลยโอ้โหเอกตามมาที่หนึ่งพันนะครับ อ้าว
ตามตามโอมาติดๆแล้ว
ตามโอมาแล้วคราวนี้มาที่น้องมอสนะครับน้องมอสเหลือคำถามสองร้อยแล้วก็ห้าร้อยครับ น้องมอสเอาคำถาม
อ๋อ
กี่คะแนนครับ
สองร้อยครับ
สองร้อยอ้าวค่อยๆไป
เอา ไปยัง
พยัญชนะไทยตัวใดหลังตุง
หลัง
ตัวอะไรหลังตุงครับ
ต่อเต่าครับ
ต่อเต่าครับมาดูดิ
เฉลยสิดูเฉลย ต่อตา
ต่อเต่า
นี่ดีใจตบมือดีใจก่อน
เรา
เอออ้าว
ตอนนี้สรุปคะแนนนะคะเจมได้สองร้อยโอมได้หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอกได้หนึ่งพันมอสได้หนึ่งพัน
อ้าวรอบสุดท้าย
เจมเพื่อสุดท้ายแล้ว
อ้าวน้องเจมส์นะครับกลับมาที่น้องเจมส์ตอนนี้เหลือคำถาม
ห้าร้อย
ห้า
ห้าร้อยนะครับ
ถามว่ามีคนอยู่ข้างๆไหมครับตอนนี้
นะ น้องเจมส์
มีคนอยู่ข้างๆไหม
คำถามห้าร้อยพร้อมไหมครับน้องเจมส์ พร้อมนะครับมาดูคำถามเลยครับคำปา สีเหลืองภาษาอังกฤษคือ
สีเหลือง
ตอนต้นคลิปอ่ะ
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า สี
เย็นเย็น เย็นเย็น
สี เหลืองภาษาอังกฤษว่า
Yellow เอามาดูเฉลย
เฉลยเฉลยสิ
Yellow โอ้ยคะแนนขึ้นมา เจมเจ็ดร้อยเอาละน้องโอมนะครับ
โอ้นี่แหละ
น้องโอมเหลือคำถามเดียวนะครับที่สี่ร้อยคะแนนมาดูกันครับน้องโอมจะถูกหรือเปล่า
อ้าวโอ้ยากเลยข้อนี้มาติดลบแน่
เอา สัตว์อะไรมีกระเป๋าหน้าท้อง
สอง สัตว์อะไรคะ
จิงโจ้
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 ไหนดูเฉลยสิ
มาดูเฉลย จิงโจ
จิง
้ โอ้โห น้องโอมหนึ่งพันห้าร้อยคะแนนไปเลย ต่อไปมาดูดิน้องเอกน้องเอก
มอส อ่าน้องเอกก่อน
อ้าวน้องเอกห้าร้อยเหมือนกันนะครับ
เอกก็ไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนะคะ
อ้าวน้องเอกครับ สีแดงภาษาอังกฤษคือ red
เอ๊ะ
เอามาดู
มาดูเฉลยค่ะ
red ภาษาอังกฤษถูกต้องโอ้โห
เอ๊
หนึ่งพัน
ไหนไม่ได้
ห้าร้อยเท่ากันเลยอ้าวมาถึง น้องมอสคำถามห้าร้อยเช่นกันน้องมอสนะครับ ปั๊มปั๊ม
สี ภาษาอังกฤษคือ
ภาษาอังกฤษ
สีเขียวภาษาอังกฤษคือมอส
ภาษาอังกฤษคืออะไรปะ
สีเขียว
สีเขียว
เอาแล้วเอาแล้ว ยุ่งกันทั้งบ้านแล้วครับน้องมอส
ไม่ใช่
สีเขียวภาษาอังกฤษคือ
อะไร สีเขียว ว่าอะไร
กิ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 
เป็นภาษา
เป็นภาษาไทย
สีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
เอาตัวช่วยไหมครับ
ช่วยเดี๋ยวคะแนนจะลดลงนะจะให้เจมส์ช่วย
อ้าวสีเขียววันนี้
ให้เจมส์ช่วย
น้องมอสใส่เสื้อสีเขียวเหมือนกันภาษาอังกฤษของสีเขียวคือ
หมอรู้ไหม
ใครจะช่วยน้องมอสได้
เขาเปิดเลย
อ่าปิดไมค์อยู่น้องมอสปิดไมค์อยู่
หมอเปิดไมค์ตอบด้วยค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อืม
ไม่
ตอบว่าอะไร
กรีน
กรีนเอาไปดูเฉลยสีเขียวกรีน
กิน พูดแล้วเขาได้ยินแล้ว
กรีนเย้
บอกว่ากิน
เอามาดูคะแนนโอ้โห
เขาได้ เขาได้ยินแล้ว ฮะเขาได้ยิน
ครบแล้วนะครับตอนนี้เด็กๆมาดูนะครับสรุปคะแนนกันให้ฟังนะครับ
เดี๋ยวลอง หยิบ มึงเอาโอ้
คนแรกน้องเจมส์รับไปเลย เจ็ดร้อยคะแนน คนต่อไปครับน้องโอม
หนึ่งพันห้าร้อยคะแนนค่ะ
เอ๊ คนต่อไปน้องเอก
ผู้ยาที่สัญญาไว้ก็
โอมนะคะ
และคนสุดท้ายน้องมอส
หนึ่งพันห้าร้อยคะแนนเหมือนกันค่ะ
โอ้โหแสดงว่าเด็กๆเก่งมากเลยนะครับ
เก่งมากโอ้เก่งมากเลยนะคะ
น้องเจมมีพลาดไปนิดหนึ่งนะครับเจ้าป่าคือเสืออุตส่าห์ทำท่าอย่างนี้ละ
เอานี่ไหมครับลองตอบแข่งกันก็เหลืออีกสี่ตัวตัวตอบ
อ่า อ่า
อ่าอ่าอ่า
อ้าว
อันนี้เดี๋ยวมารับรางวัลได้ที่คุณยานะคะคุณยาให้รางวัลทุกคนเลยนะคะ
อ้าว
โอม เดี๋ยวมารับรางวัล ที่ คุณยาสอนที่ห้องนะ
อ่าครับ
โอเค
เอาเดี๋ยวเป็นโบนัส
อธิบาย อีก
มีคำถามโบนัสสี่ข้อนะข้อข้อละคน
คนละอ่ะ
คนละข้อมีหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วก็สี่ร้อยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากใครก่อนดี
สลับหลังมาไหมมอส
อ่าสลับอ้าวเริ่มจากมอสก่อนมอสเอาคำถามกี่คะแนนครับน้องมอส
มอส
เราสองร้อยก่อน
เอาสองร้อย สองร้อยครับ
สองร้อยอ้าวสองร้อยมาดูกัน
ร้อย
พยัญชนะไทยตัวใดทำรังครับ
พึ่งครับ
น้องมอสครับ
พอพึ่งครับพอพึ่งครับ
พอพึ่ง
พอพึ่งครับ
ทอพึ่งทำรัง ถูกต้อง
พอพึ่ง
นี่ยิบพามีก้ล้องทางนี้
โอ อันนี้เป็นคำถามโบนัสนะครับอ่า
อันนี้อันนี้ได้นั่นแล้ว
ไม่นับคะแนนแล้วอ้าวเหลือคำถามหนึ่งร้อยสามร้อยแล้วก็สี่ร้อย
เอกเอก
น้องเอกครับ
สามร้อยค่ะ
สามร้อยอ้าวมา วันศุกร์สีอะไรครับ
สีฟ้าเราจะเจอ
วันศุกร์สีฟ้า ถูกต้อง
สีฟ้า
ต่อไป น้องโอม
โอมเลือกกี่คะแนน
หนึ่งร้อยหรือว่าสี่ร้อยดีครับ
สี่ร้อย
โอ้โหเล่นตัวยากอีกแล้วสี่ร้อยเอ้า
อ้าว
สัตว์อะไรตัวใหญ่มีงวงมีงาชอบกินอ้อย
ช้าง
ช้างมาดูที่ใช่ช้างไหม
ยังดูอยู่
ช้า
ถูกต้อง
งโอ้
มาก
ต่อไปครับน้องเจมส์จิปิดท้าย
เจมส์ เจมส์คำถามสุดท้ายแล้วให้เจมส์ตอบ เลขต่อจากเลขสามคือ
เล เลขสี่ไปดูสิ สี่โอ้โหตบมือเลยอ่า อันนี้นะครับก็ได้ เล่นเกมแล้วนะครับแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนี่เด็กๆเก่งมากเลยนะครับคุณยา
ใช่
นะ
ใช่
ตอบได้เกือบทุกข้อเลยนะครับแล้วก็ แสดงว่าที่คุณครูสอนกันไปเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องพยัญชนะไทยเรื่องสีเรื่องวันแถมซ้ำมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
ใช่ เรื่องสีตามวันค่ะใช่ ภาษาอังกฤษวันละคำเพราะว่าต้องสอนอยู่เป็นประจำค่ะ
โอ้ ใช่
ปิดท้าย
เด็กๆทำได้หมดเลยนะครับ
ปิดท้ายคอร์สก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษวันละคำ
โอ้
วันละสี
เนี่ย แสดงว่าเด็กๆเก่งมากนะครับวันนี้ก็เป็นรูปแบบของเกมออนไลน์ที่เรามาเล่นร่วมกันนะครับสนุกไหมครับเด็กๆสนุกไหม
สนุกไหมคะ เดี๋ยวคุณยายจะมีแบบนี้มาเรื่อยๆจะเป็นจะใช้แอปพลิเคชันในการสอนแบบนี้เรื่อยๆนะคะ
ครับ ฮะ เป็นไงบ้างใครสนุกยกมือหน่อย
จะดู
เออขอมือสำหรับเด็กที่สนุกสนุกไปด้วยกันนะครับเราก็มีเกมออนไลน์อีกเยอะแยะเลยนะครับที่จะมาเล่น
ใช่
มาเล่นกับเด็กๆนะครับ
มามีลีลาเยอะ เออ
ใช่
แต่เดี๋ยวเด็กๆเนี่ยจะต้องไปทบทวนความรู้ที่บ้านนะครับเพราะว่าที่คุณครูสอนไปเนี่ยก็จะเอามาทำเป็นเกมให้กับเด็กๆได้เล่นนะครับ
ใช่ เดี๋ยวพอมาเจอกัน onsite เดี๋ยวคุณยาก็จะสอนพื้นไปให้ แล้วพอถึงเวลามาเรียนออนไลน์ปุ๊บก็จะเอาพื้นตรงนั้นมาทำเป็นแอปพลิเคชันให้เด็กๆถามตอับบ้างเป็นเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คร บ ฮะ มี วันนี้ก็นะฮะก็สนุกสนานกันนะครับแล้วก็
สนุกสนานได้ความรู้
คราวหน้า กิจกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับถ้าเด็กๆอยากสนุกอย่างนี้อีกก็ ไปบอกเพื่อนๆเฮ้ยมาเล่นเกมร่วมกันนะครับเล่นกันหลายๆคน
ใช่ ให้เข้ากันมาเยอะๆ
อ๋อเล่น
จะได้เล่นเกมร่วมกันได้
เล่นกันหลายๆคนเราก็จะสนุกร่วมกันนะครับมีความสุขร่วมกันแล้วได้ทบทวนความรู้ด้วยนะครับอ่ะโอม
ผมหาแล้ว <laughs>
มึงเกรงใจครูเลย
ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้า onsite ตั้งแต่เช้า
โอ้ เรียนเครียดเรียนหนักนะครับโอ้
ต้อง up กาแฟแล้วแหละ ต้อง up กาแฟแบบเจมส์แล้วแหละเจมส์ไม่หาวแหละเจมส์มาแวะ
เออ
โอ้ที่ปั๊ม
เออ
ที่ปั๊มปตทไปเลยสิท่าเจมส์อ่ะ
เดี๋ยว โอเคนะครับ ก็กิจกรรมสนุกๆนะครับก็ยังมีให้กับเด็กๆในทุกๆวันเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกๆคนได้เข้ามาเรียนออนไลน์กันนะครับสำหรับเด็กที่มีเพื่อนมีอะไรก็บอกต่อๆกันไปว่าเข้ามาเรียนออนไลน์ช่วงบ่ายกันสนุกมากนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้ากิจกรรมสนุกๆจากครูยาครูทศก็ยังมีให้เด็กๆได้เรียนอีกนะครับยังไงคราวหน้ามาพบกันนะครับ สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอก่อนนะคะเออแล้วสำหรับของขวัญของเอกเขาไม่ได้ไปเรียน onsite เดี๋ยวครูยาไปให้เวลาไปเยี่ยมบ้านนะคะ
ครับ
ของโอมเดี๋ยวเจอกันวัน onsite ของเจมส์เดี๋ยววัน onsite ที่โรงเรียนครูยา
นะ จัดให้อ่า
มอบรางวัลให้ โอเคนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมเทคโนโลยีและสารสนเทศต้องขอลาไปก่อนนะคะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปกครองด้วยนะคะ
เย้แล้วพบกันใหม่